นี่คือบรรยากาศของคืนวันศุกร์ก่อนวันลอยกระทง1วันนะคะ ของวัดบางด้วนนอกก็เตรียมระบบแสงสีเสียงนะคะ สำหรับงานลอยกระทงวันพรุ่งนี้ นี่คือวัดบางด้วนนอกนะดูบรรยากาศรอบๆเขาเปิดไฟไว้ ตอนนี้ยังไม่มีเพลงเขาปิดเพลงไว้อยู่ ตอนนี้ประมาณ5 ทุ่ม นะคะพรุ่งนี้ก็จะมีงานลอยกระทงก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เอาให้ทุกคนดูบรรยากาศ สวยมาก พุ่มไฟหมุนด้วยเห็นไหม สถานที่ลอยกระทงก็จะอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้ จะเป็นท่าน้ำนะคะเป็นประตูน้ำวัดบางด้วนนอกก็จะเป็นที่ลอยกระทงนะคะ คืนพรุ่งนี้ก็จะคึกคักไปด้วยผู้คน ตรงนี้ก็จะเป็น ให้ดูเพื่อนๆดูวิหารหลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ อยู่ตรงนี้ ยังสร้างไม่เสร็จ ใครมีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญได้นะคะวัดบางด้วนนอก ตำบลบางด้วนอำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ดูบรรยากาศของวันลอยกระทงนะคะวันนี้ลาไปเท่านี้ก่อนสวัสดีค่ะ